โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับตอนนี้ใน TXT 7200วันนี้อยู่กับเกม ARK เช่นเดิมนะครับ วันนี้อยู่กับ ก็เป็นเกม ARK นี่แหละ ซึ่งวันนี้ก็จะมาฟักลูกทีเร็กซ์มหากาฬกันนะครับ ซึ่งผมก็จะมีแม่ทีเร็กซ์กับพ่อทีเร็กซ์นะครับ เป็นทีเร็กซ์แฝดนะครับ จะให้มาผสมพันธุ์กันนั่นเอง เพราะสองคนนี้ก็ตกหลุมรักกันแต่เด็กแล้วนะ ตั้งแต่เกิดมาเขาก็เกิดเป็นลูกแฝดแล้วก็ตกหลุมรักกันตั้งแต่ตรงนั้นนะ ผมเลยทำการจะไม่ให้เขาลงเอยด้วยการแต่งงานแล้วก็มีลูกด้วยกันนะครับ <laughs> แบบนี้ได้ป่าวะ โอเค งั้นก็ไป วันนี้ก็จะไปเริ่มแผนของเราเลยนะครับ มา เดี๋ยว เอาให้มันพอมีเสียงมั่ง ขออนุญาตเปิดใช้ God Mode ครับตัวนี้ ครับ ซึ่งอย่างแรกเราก็ต้องไปเอาพ่อแม่ลูกทีเร็กซ์มหากาพย์มาก่อนนะครับ นี่ไม่รู้ตัวไหนตัวพ่อหรือตัวแม่นะครับ คือตัวแม่จะเป็นตัวที่เลือดเยอะนะครับ ส่วนตัวพ่อเลือดจะน้อยนะครับ แต่ damage มันจะแรง นะครับ ซึ่งพิธีสมรสของเราก็จะจัดแถวๆนี้นะครับ เป็นตรงนี้เนี่ยที่เราจะเอามาผสมพันธุ์แล้วก็แบบเป็นจัดพิธีสมรสนะครับ โอเค เปิด เปิด ก็จะให้เจ้าสาวเข้าไปก่อนนะครับ เพราะดูท่าตัวนี้น่าจะเป็นเจ้าสาว เข้าได้ปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวขอดูก่อนตรงนี้ เจ้าสาวนะครับ เลือด 5,000โอเค เดี๋ยวออกไม่ได้อีก ผมขออนุญาตจัดที่ใหม่ก่อนแล้วกันนะขออนุญาตตัดคลิปไปก่อนนะครับ โอเคนะ ผมได้ทำการจัดเตรียมใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ตอนนี้ใหญ่กว่าเดิม การจัดเตรียมก็ไม่นานนะครับ นี่ครับ เจ้าสาวเข้ามาในเต็นท์แล้วนะครับ ต่อไปไปเอาเจ้าบ่าวนะครับ ตอนนี้ไดโนเสาร์ทุกคนก็ได้เป็นสักขีพยานเรียบร้อยแล้วนะ ว่าสองคนนี้ได้ทำการแต่งงานกัน แล้วก็ นี่นะครับ แต่ถ้าได้ลูกแฝดอีกคือผมจะไม่ผสมพันธุ์แล้วนะครับ เพราะตอนนี้สงสัยลูกแฝดสองคนนั้นเขาจะไม่ถูกกันแน่นอนเพราะ คือว่าเป็นพ่อกับแม่ที่แบบ เป็นพ่อแม่เลี้ยงใหม่ไงอาจจะตามใจลูกไปบ้าง ผมขอดูก่อนพื้นที่ไดโนเสาร์ผมมีกี่ตัว โอ้โห ผมยังมีตัวหนึ่งที่ผมจะ โอเค ซึ่งตัวนั้นก็คือกริฟฟินนั่นเอง แต่เป็นกริฟฟินเลเวล 1300 นะคือตัวนั้นใช้การไม่ได้ ก็คือต้องขอโทษจริงๆนะไอ้ เพราะเรื่องแบบเนี้ยเพราะบางทีมันก็จำเป็นนะครับ ก็กิฟฟินก็ไม่เชิงว่าลูกรักสักเท่าไหร่นะครับ มันก็ไม่ใช่ลูกรักของผมสักทีเดียวนั่นแหละ โอเค damage 17 damage ไก่กามาก Goodbye เฮีย เอาสู้กันอยู่สู้กันอยู่เอ้าแล้วเมื่อกี้ผมกดฆ่ามันไม่ใช่เหรอ ตายตายโอ้ทั้ง โหทั้งจังหวัดทั้งจังหวัดเร็วเร็ว ขออนุญาตใช้สูตรที่ทำมาแบบเก่าแก่แล้วก็ยาวนานนะครับ หวังว่าสูตรนี้คงจะใช้ได้นะในตอนนี้ โอ้โหเป็นสูตรที่แบบเก่าแก่นั่นก็คือ การออกเกมในทันทีแล้วลบความจำเกมแล้วก็เข้าใหม่นั่นเอง ซึ่งวิธีนี้ผมใช้บ่อย ผมบอกเลย หวังว่าคุณจะไปแบบอันนี้นะ คือที่ผมทำแบบนั้นรู้ไหมเพราะอะไร แน่นอนทุกคนจำคลิป ผมเป็นพระเจ้าตอนแรกได้ไหมครับ จัดไปครึ่งชั่วโมง แล้วมาจบเพราะแบบนี้มันรู้สึกแบบ หน้าปลาไหลไฟฟ้า <laughs> มันรู้สึกแบบหน้าปลาไหลไฟฟ้ามากเลยนะ <laughs> คือมันรู้สึกแย่มากเลยนะ <laughs> ที่ผมได้จับใหม่นี่คือตายแน่ และกิฟฟินตัวนั้นก็ไม่น่าจะรอดนะ ถ้าโดนลุมขนาดนั้นนะ แต่ถ้าผมได้จับไปผมไม่ยอมแน่ โอเค เออ ยอมไปตรงนี้ โอเค อ่ะเอา super status แล้วก็นี้ โอเค เออ ผมก็อยากทดลองไอ้โหมดนี้เหมือนกันว่า มันจะทำกับสัตว์เลี้ยงเราได้ไหม สรุปทำไม่ได้ เนี่ย เอา มันเอาอีกแล้ว ผมก็ไม่เข้าใจนะ เพราะปกติเมื่อผมแบบกดอันนั้นใช่ไหม มันจะทำให้ตายทันทีไม่ใช่เหรอ อ่ะงั้นก็ผมขอตัดตอนที่ผมจัดการเรื่องนี้เสร็จแล้วกันแล้วกัน โอเคนะผมก็ได้ทำการจบชีวิตลูกคนนั้นไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากนะ แต่ลูกคงน่าจะเข้าใจนะ เพราะมันเป็นการทำคลิปนั่นเอง โอเค ไม่เป็นไร มา รอแป๊บหนึ่ง แล้วจากนั้นพวกเราก็เปิด Wandering นะครับ เดี๋ยว อันนี้ไม่ใช่วาเลริ่งนี่หว่า เปิดถูกยังวะ นี่ไงครับ เปิดถูกแล้วนะครับ ตัวเมียกำลังฟักไข่นะซึ่งที่ผมต้องทำมาแบบนี้ก็เพราะนี่ครับ คือเดี๋ยวมันจะขยับไปขยับมานะครับทำให้มันนี่นะครับ ครับ ผมก็เตรียมเนื้อให้ลูกผมไปแล้วนะครับจังหวะนี้เร็วมากนะครับ เราจะลองเล่น speed ดูนะครับ ดูดิครับทุกคน เร่ง speed เพื่อความเร็วในการทำคลิปนั่นเอง โอเค100ครับ ปกติ มา ขอปรับไปตอนเช้าก่อนนะครับ นี่ คือเราก็มี god mode เราก็ต้องใช้คุ้มนะครับ พอลูกเกิดมาปุ๊บแล้วก็ปิดทันทีเลยนะครับ บับนะครับ เก็บมาทันทีนะครับ นี่ แม่เราได้แล้วนะครับ เป็นพ่อพันธุ์ที่ดีนะลูกเอ้ย มาดูนะว่าจะได้ลูกแฝดไหม ได้ลูกแฝดมันก็ดีนั่นแหละ แต่มันก็จะมีผลเสียตามมาเล็กน้อยนะครับ โอเคครับ มา ทำการเปิดไฟก่อน คืออันนี้ก็เป็นจุดที่ไดโนเสาร์หลายตัวผมมาแบบฟักไข่นั่นเอง ต้องปรับเป็นมุมมองของคุณ อ่ะ อันนี้ไม่ต้องนะครับ อ่ะครับ มาดูกันว่า คือถ้าหลอดสีแดงๆน้องรถแปลว่าไม่ได้นะครับ แต่ถ้าหลอด ปกติแล้วหลอดสีเหลืองๆน้องรถนะครับ แปลว่าได้นะครับ อย่าเผลอไปกดกินน้องเขานะครับ บอกเลยว่า มีบรรลัยแน่นอน ปุ๊บ นี่ครับแปลว่าน้องเขาได้นะครับ30 นาทีครับเราจะเร่งเวลา โอเคงั้นก็ขออนุญาตตัดคลิปไปก่อนเลยนะเพราะมันนานมาก โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมมาคือผม ไปกด teleport นะครับ โอเคเลย3 นาทีเราจะรอไปด้วยกัน เร่ง speed เลย เดี๋ยว ไม่ใช่ speed แบบนี้ มาทำไมเลือดลูกผมลดวะ ซะงั้น มาดูกันดีว่าเราจะแบบ อันนี้ได้ไหม โอ้โห
ลองปิดเสียง
ฟับฟับฟับโอเคครับ มา ใกล้จานนี้แล้ว แล้วก็ปรับเป็นตอนเช้าเลย 1 นาทีครับ เราจะได้ลูกทีเร็กมาครอบครอง มาดูกันว่า โอเคเดี๋ยวขอ น่าจะไม่นานมั้งที่ผมจะเอาอะไรวะ เอาไอ้พวกนี้ออกมา เร็วเร็วเร็วโอเคกี่วิวะ 30 กว่าวิเร็ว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 มาอยู่ตรงนี้นะครับ 16 วิครับผู้ชม อัพรอเลย บับ ได้แล้วครับ โอ้โห ปิดบันเดลิ่งก่อน อุ้ย เราได้มาแล้วครับ ลูกทีเร็ก โอ้โห สุดๆนะครับบอกเลย เราได้มาแล้ว เราอัดเนื้อให้น้องเขาเลยนะครับ เอาน้องเขายังอันนี้ได้ไม่เยอะ หมับเนื้อไปก่อน โอเคนะครับ จังหวะนี้เราก็อัดเนื้อให้น้องเขาเยอะๆหน่อยนะครับ มา เราจะเอา โอเคครับ ค่า stat ของน้องเขานะครับ ก็ไม่ได้แย่นะ เออ เลือดมา 1,100 นะครับ แล้วก็ส่วนของน้ำหนักก็ไม่ได้แย่นะครับ damage นี่คือสุดโค่ยมากนะครับ น่าจะได้มาจากส่วนของพ่อนะครับ ของพ่อนี่คือแบบ damage แบบสุดมากๆนะครับ โอเค ขอปิดไฟก่อน ปิดก่อนนะ ปิดไฟก่อน น้องเขายังกินอาหารเองไม่ได้นะครับ เราต้องป้อนให้น้องเขาหน่อย นี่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  ปอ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  ผมต้องโหลดมาโครมาแล้ว ผมรู้สึกแล้วตอนเนี้ย เนี่ยคือค่าอาหารของน้องมันจะลดเรื่อยๆนะครับ โอเค เราเป่าให้น้องเขาตามมาก่อน ตามมาตามมา โอเคครับ นี่ครับ damage ค่ะ damage น้องเขา220นะครับเมื่อ damage ของแม่เขา275นะครับ damage ของพ่อเขาเท่าไหร่ damage ของพ่อของเขา303 เอ้ย57ครับ ส่วนตัวเนี้ยผมจะอัดให้มันสมดุลนะครับ ไม่ต้องอัดอาหารเยอะนะครับ เขาจำกัดอาหารให้นะครับ ไม่ต้องอัดให้เยอะนะครับ ผมบอกเลย คือมันจะจำกัดอย่างเดียวนะครับ เรามาดูซิว่าเราสามารถอัพเวลเขาได้แต่เด็กเลยไหม อัพได้เลยนะครับเนี่ย ค่า stat เพิ่มมา ไม่ได้แย่ แล้วก็พอใช้ได้ก็เป็นทีเร็กปกติ คือก็ไม่ได้เวอร์นะ แต่ตัวนี้ผมจะอัพ damage ได้ถึง 400 นะครับ แล้วมาดูกันว่า damage เขาเอ้ย damage เราต้องไป 500 ดี เออ ต้องใส่ให้สุดนะครับ แล้วมาดูกันนะว่าตัวของเขานี่จะโหดสักขนาดไหนนะครับ โอเค อัด เนื้อก่อน ยาเขาจะจำกัดเนื้อมาให้นะครับ ผมลองอัดไปแบบเยอะๆเยอะๆ จะลองอัดแบบเยอะๆนะครับ เยอะๆ นี่ damage ตั้งแต่เด็กนะครับ บอม ผมขออนุญาต up speed นะครับ ในการเร่งการเจริญเติบโตของน้องเขานะครับ มาปับปับ โอ้โห ตรงนี้ damage เท่าพ่อเขาแล้วนะครับ ขนาดตัวเล็กๆยังอยู่นะเนี่ย ปรับครับ damage จะถึง 500 ไหมมาดูกันนะครับ บ๊อบ ถึง 500 บัม damage ไปเท่าไหร่แล้ว 500 เอ้ย เอาไปถึง 700 ดีไหม ดีไหมทุกคน เดี๋ยว เอาแบบปกติดีกว่า มาแล้วครับ เอา damage ถึง 700 ไปเลย กลัวอะไร บอมไปก่อน บอบ บอบ เรียวน้องตันแล้ว โอ้โห ได้ไปไม่ถึง 700 นะครับ เอ้ย ยังไม่ตันนี่หว่า โอเค ไป อัพให้น้องเวลเขาสุดๆเลยนะครับ อันนี้ครับหมดอีกขั้นนะครับ แล้วก็เลือดนะครับ บัมเลือดน้อยนะครับ แต่ damage ซ่ามากนะครับ อยากรู้เลยเว้ย damage น้องเขาจะไปถึงเท่าไหร่นะครับ อัพสุดแล้ว อัพสุดแล้ว โอเค คือเป็นทีเร็กซ์ที่ซ่ามาก ไหนว่าจะแบบมีพละไอ ค่าพลังที่อัพด้วยวันเดอร์ลิงอีกนะครับ น่าดูชมจริงๆตัวนี้ คือแบบสั่ง attack ได้ไหม แบบตามมาตามมา ตามมาตามมา คือจะเป็นทีเร็กซ์ที่แบบค่าพลังแบบโหดมากเลยนะครับ คืออันนี้ damage จ๋าเลยนะ คือพ่อของเขายังพอมีแบบเน้นเลือดเน้นแบบบางอันมั่งนะครับ แต่อันนี้คือ damage จ๋าเลยนะ มาดูกันว่าแม่งจะรอดไหม เฮ้ย มี quest ฆ่ากีกาขึ้นมาด้วยเว้ย เอาเข้ามาโฆษณา โอเคนะครับ ผมได้อะไรมา กินให้น้องเขา อุ้ย เลือดเด้งนะ <laughs> แล้วก็เลือดกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ คือเราต้องคอยป้อนน้องเขาตลอดนะครับ เดินดุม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  ตัวนี้ผมก็จะเอาให้เป็น คือเดี๋ยวสีน้ำเงินมันไปสลับสองตัวนี้นะครับ เราจะให้เป็นสีแบบธรรมชาติของเขาเลยนะครับ สีตัวนี้เขาก็เท่ดีนะครับ สายตาก็แบบรู้สึกแบบถึงความกดดันนะครับ โอ้ โอเคงั้นก็ผมขอตัดภาพตอนที่เขาโตเลยแล้วกันนะ โอเคเราบอนแคร์มาแล้วครับ นี่เราบอนแคร์แล้วครับ 13% นะครับ ต่อไปเลยครึ่งชั่วโมง ไป ยาวๆครับ เดี๋ยวผมขอไปหาเนื้อให้น้องเขาเพิ่มดีกว่านะ เดี๋ยว คือในก๊อปหมดมันหาเนื้อไม่ได้ไง มันเสกเนื้อไม่ได้ เราต้องเอาแหล่งเนื้อที่ใกล้ที่สุด เดี๋ยว หาทาง เดี๋ยวขอดูก่อนว่าเนื้อที่มีไหม เนื้อที่แทบไม่มีเลย วันนี้น่าจะไม่ได้เล่นนะครับ โอเค งั้นก็ผมขออนุญาตไปหาเนื้อแล้วก็น่าจะได้เล่นวันพรุ่งนี้นะครับ โอเค ขอหาเนื้อก่อนแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมา โอเคครับ เขาว่าต้องการ ตัวนี้คือตัวอะไร เดี๋ยวผมขอหาไปนะครับ มันต้องการกิบเบิลของไข่เจ้า แล้วนกตัวเล็กนะครับ แต่ผมไม่มีแน่นอน เดี๋ยวงั้นก็ผมขออนุญาตหาแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมขอดูในนี้ก่อน มันจะมีเครื่องทำคิบเบิลอยู่ใช่ไหม เออ เนี่ยไหนวะ แป๊บนึง ใช้ 20 นั่งดูโฆษณายาวๆ โอเค งั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย เพราะ EP หน้าเดี๋ยวผมจะมาทำต่อนั่นเอง ก็กดไลค์แล้วก็กดซับไว้แบบเร็วๆด้วยนะ เดี๋ยวผมจะแบบว่าแบบมาทันทีนะครับ เมื่อผมแบบทำแบบเขาเรียกทีเร็กซ์เสร็จนะครับ แล้วก็จะมารีวิวด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบายครับคลิปนี้